ครับคลิปนี้ที่ผมทำมาเพื่อจะอธิบาย การเอาหมากรุกจีนมาเล่นเป็นหมากรุกเกาหลีนะครับ เอาละครับหมากรุกเกาหลีมันจะต่างกันที่หมากรุกจีนตรงไง ที่แม่น้ำกลางกระดานก็จะโดนขีดเส้นออกไปนะครับ แล้วก็ขุน ก็จะมายืนกลางกระดานกลางวังนะครับ การเดินของขุนและ ไอสือเนี่ยมันจะสามารถให้เดินได้ตามเส้นนะครับ แล้วก็กติกาของขุนเนี่ย มันห้ามเผชิญหน้าเหมือนไอ ในหมากรุกของ หมากรุกจีนนะครับกติกาห้ามขุนเผชิญหน้ากัน แล้วข้อที่2ก็คือ ช้างหมากรุกเกาหลีมันจะเดินตรงก่อนนะครับแล้วก็เฉียงหนึ่งตา ไม่เหมือนกับหมากรุกจีนนะครับมัน ช้างมันจะไปตกที่ตรงเนี้ย แล้วก็ช้างมีการขัดขาได้นะครับ ช้างน่าจะข้ามแดนได้นะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจ กติกาม้ากับเรือก็เหมือนกันนะครับการเดิน มันมีข้อยกเว้นอยู่นิดนึง หมากเรือไม่ใช่หมากรถนะครับจะเรียกว่ารถเมื่อมันอยู่ในกระดานของเกาหลีไม่สามารถวิ่งได้ครับ วิ่งได้ อันนี้จะวิ่งมีข้อห้ามหรือยกเว้นยังไงแต่ก็ ค่อยไปดูในกติกาของไอ้ How to play janggi นะครับ อันนี้ ยกตัวอย่างมาให้เพื่อว่า ได้เข้าใจคร่าวๆก่อนนะครับ ทีนี้กติกาของหมากรุกเกาหลีที่ต่างจากหมากรุกจีนอีกอันหนึ่งก็คือ ไอ้หมากรุก จีน ไอ้เผาถ้ามันไม่กินมันก็จะไม่สามารถกระโดดข้ามได้ ส่วนเกาหลีนะมันอยู่ตรงเนี้ยมันก็สามารถข้าม ไม่แน่ใจว่าข้ามคู่ต่อสู้ได้หรือว่าข้ามพวกเดียวกันนะครับแต่ว่ามันสามารถเดินไม่กินนะครับข้ามไปได้เฉยๆ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีกติกาบอกว่าห้ามเผา ข้ามเผ่าของตัวเองนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมฟังมา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง การเดินไอ้จุกหรือว่าเบี้ยของหมากรุกจีนจะไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับแต่ของเกาหลีเนี่ยมันฉลาดขึ้นหน่อย เบี้ยจะเดินออกข้างได้หน้าได้การกินผมไม่แน่ใจว่าเขา ให้กินแค่ไหนนะครับแต่ว่าเมื่อเบี้ยเข้าวัง เบี้ยฝ่ายเราเข้าวัง มันก็จะไล่จับกินขุนนะครับ ตามเส้นนะครับ ครับ วันนี้ขอแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ ขลุกขลักทุลักทุเลนะครับจับมือเดียวถ่ายมือเดียวแต่ก็ใจร้อนอยากให้ได้รับรู้กันนะครับ